ขับรถหน้าฝน ระวังกันสักนิดนะครับ ตรวจเช็คลมยางรถยนต์นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันอยู่ที่ประมาณ 32 ถึง 35 ก็แล้วแต่จำนวนผู้โดยสารนะครับ ก็จะให้กำลังสวยก็อย่าให้เกิน 35 ขับรถ ช่วงที่มีฝนตกใหม่ๆ นี่ก็ต้องให้ ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงที่ฝนเพิ่งตกเนี่ย พอมันสัมผัสกับผิวถนนเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดลื่นไถลได้ง่ายนะครับ เพราะว่าน้ำมันยังไม่ถูกซึมลงไปบนเนื้อถนน ส่วนใหญ่ก็ต้องขับระมัดระวังชะลอเข้าโค้งเนี่ย พยายามผ่อนคันเร่งนะครับ อย่าเหยียบ เบรกกระทันหันนะ ขับรถหน้าฝน ระวังกันสักนิดนะครับ ตรวจเช็คลมยางรถยนต์นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันอยู่ที่ประมาณ 32 ถึง 35 ก็แล้วแต่จำนวนผู้โดยสารนะครับ ก็จะให้กำลังสวยก็อย่าให้เกิน 35 ขับรถ ช่วงที่มีฝนตกใหม่ๆ นี่ก็ต้องให้ ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงที่ฝนเพิ่งตกเนี่ย พอมันสัมผัสกับผิวถนนเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลง